สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว record ฉันด้วยแรงมากแม่สวัสดีค่ะ
ไว้
Good afternoon
ต้องโดนซะหน่อย ตื่นกี่โมงนัดกี่โมงคะ
แรงมากค่ะอัดวิดีโอมาอัดวิดีโอแกล้งแม่ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้ฝนตกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป drive golf กัน ก่อน อือหือ
เราไป
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรา
เย้
มา drive golf ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้คือสนามเขาก็จะแบบเมื่อก่อนหน้านี้เขาโดนน้ำท่วมนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ โดนน้ำท่วมสองรอบเลย โอ้ น่าสงสารมากๆเลย อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็น drive range นะคะ อ่า ก็ มีการสอนด้วยนะคะ อ่า โอเค วันนี้เรามาวันที่ คนไม่เยอะ ไม่มีคนเลยด้วยซ้ำเพราะเป็นวันธรรมดานะคะ อ่า แล้วส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น putt putt นะคะ อ่า putt putt ก็คือเหมือนแบบมันจะเป็นเหมือนประมาณว่า สิบแปด หลุมด้านในอะค่ะ ก็คือมันก็จะแบบเล่น อ่า แต่ละแต่ละจุดให้ผ่านอ่ะฮะ มันก็จะมี สิบแปด หลุมนะคะ โอเค
อ๋อไม่เอายังไม่สตาร์ทหรอกรอก่อนเถอะค่ะ <laughs> ตีไม่เป็นค่ะแม่
อ่า อันนี้เราก็
Oh, whoa.
อือหือ
It is a large bucket.
Yeah.
อือหือ
So literally just put it straight into the code pad.
อื ม
What's the number?
Um, eight three one eight six six.
Eight three one eight six six.
เย้
Easy as that.
มาสิ
เลิศมาก อันนี้ก็ประมาณร้อยร้อยห้าสิบลูกเนาะเมื่อกี้
ร้อยสิบ
ร้อยสิบลูกอ่ะฮะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เลิศค่ะแม่ ให้ช่วยไหมพี่ อย่า ไปค่ะแม่ ไปค่ะโอ้
หนักนะ หนักสิลูกมันหนักนะ
ละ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  ไป
อ่าเราก็มาเลือกมาเอา
ต้องความยาว
เออเอาแค่แค่ใหญ่ๆนี่ใช่ไหมพี่
พี่แจ๊คเป็นไงบ้างคะ
ไปเลือกไม้
เฮ้ย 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 อนาคตมันได้อ่ะ
ใช่
ยากอ่ะ มันได้เลยนะ
ตีไปแล้วเหรอ
อุ้ยตีไปไกลสองสามลูกแล้ว
โอ้ยจริงเหรอโด่งนี่เหรอ
อ่ะดูเดี๋ยวดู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 
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวคราวนี้มันไม่โดน
นี่
อุ้ยเสียงดีนะ
นี่ นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเราเจอแล้วเว้ยเราเจอแล้วเราเจอกิจกรรมแล้ว
เฮ้ย
ดีกว่านี้ดีกว่า นี่
อุ้ย
ดูดิ เฮ้ยจะถึงร้อยอ่ะ มันต้องเป็นเพราะไม้แน่ๆเลยค่ะ มันต้องเป็นเพราะไม้แน่ๆเลยค่ะ มันเป็นอย่างนั้นได้ไงคะ
เราหาเราหา
เราหายังไม่ถึงเลย
เจอแล้ว
เจ้าจอร์จไปได้ไงอ่ะ
ยามพรสวรรค์มาแล้วอ่ะ
มาแล้วใช่ไหม
แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่เทนนิสนะ
ยังไม่รู้จะตีซ้ายขวาเลยค่ะยังงงกับชีวิตอยู่เลยค่ะ โอ้โห
อุ้ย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  เฮ้ยได้ได้นะอาหารอุ้ยร้อย
ไปไหนอะ
อุ้ย
อาหารได้ด้วย
ไปร้อยเลยอ่ะ
ขอเปลี่ยนไม้ได้ไหมคะ
เป็นร้อยอะงงมากอ่ะ
ไหนเราเล่นไปตีสิคะอาจจะเป็นเพราะไม้นะคะ
โอ้ เหวี่ยงยังไงวะฉันก็เหวี่ยงไม่ถูกสักทีอ่ะ
พี่เจคะยืนระหว่างนะคะยืนให้อยู่ระหว่าง
เนี่ยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เพราะไม้ทำไมเพราะไม้ ก็ตีดีมากเลยอ่ะไม้นี่น่ะ ยืนยืน มองลูกนะคะมองลูกมันจะหน่อย
บอกโอ้ยไปนู่นแล้วนู่นไปนู่นแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ขาข้างหนึ่งพี่ต้องเหมือนแบบก้าวอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออเอออย่างนั้นอ่ะ เอ้ย
ได้ไหม
ค่อยๆไหนไหนนี่นี่อุ้ยท่าสวยค่ะ ว้าวโหท่าเจ๊สวยมาก
ดูดิ
โอ้โห หวด
เอ้ย
มันมันเอียงทางนู้นเนาะ
ไม่ยั้ง
ได้แต่มันได้อะคือมันได้เลยอะ
หวดไม่ยั้งเลย ก็ถือว่าโด่งแล้ว
ดูเหมือนหนูเหมือนไม่ได้พยายามเลยอะ
อ่า
เออเป็นแบบเร็วมากสองสามลูกก็เป็นเลยอ่ะ
ดูคนมีพรสวรรค์นะ
อ้าว
ไปนู่นอะเกือบร้อยอะ
โอ้โห โอ้ไกลมากแม่
ร้อยกว่า
เลิศค่ะแม่โอ้ยแต่เทนนิสนี่ยังต้องเป็นนี่นะอันนี้ฟลุกแหละยังว่า
เออมิ้นมันกินนี้กันดีกว่า เราไปแกงแยมดีกว่า อันนี้รู้สึกแย่เลย
ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนกันมา พี่มันตีเลยตีเลยตีเลย เดี๋ยวมาก่อน
อันนี้ก็คงสวิงก่อนอ่ะ โอ้โห
ดูดิ ไปถึงไหนอะ
โอ้ร้อยกว่าเลยร้อยเธอนี่แหละดูดิ
เออ
เลยร้อยนี่อยู่ตรงกลางแน่
เฮ้ย เจอแล้วยอมซื้อเลยซื้อกลับเลย
บอกพี่มิ้นมีเพื่อนแล้วนะ
ยังไม่ถึงห้าสิบเลย
เลิศอ่ะเออเลิศได้แล้วพี่เจ๊
ยังไม่ถึงห้าสิบเลย
ว้าวอยู่ไหน อยู่ไหนวะเจ๊ โอ้โห เห็นว่าล่ะ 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 <laughs> เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมล่ะ ว้าย ไม่ใช่ลูก ลูกโดน โดนอย่างอื่นได้แต่เดี๋ยวโดนหัวนะ โอ้โหย โอ้ อยู่ไหนอะ เฮ้ยโห
ร้อยเลยคิดร้อยให้ได้เลย
เลิศค่ะแม่ สองสาว โอ้ เห็นปะ สุดท้ายแล้ว โอ้โห เลิศ
แม่
<laughs>
เอาตีให้ตรงก่อน
แต่พี่มิ้นท์นะท่าสวยว่ะ
เออถ้าได้เลย
อืมท่าได้อ่ะ
ก็ดู YouTube กันมาเมื่อกี้ไงคะ
เออ
อืม
เราเรียนกันทาง YouTube นะ
นั่นไง
เราตีตรง
ใช
เออ
่
ของเรา
เอาจริงตีตรงตียากนะ
ใช่ใช่นะไม้คือแบบ
ใช
ถ้าไม่ถ้าไม่
่
concentrate ไม้อะมันจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา
เออ แต่แยมรู้สึกอะแยมเหมือนแยม แยมสายตาเอียงมาทางขวา แม้กระทั่งเทนนิสเห็นปะ แยมไปทางขวา
ตรงหมด
เอียง
นั่นคือ
เลิศค่ะแม่
สิ่งที่เราอยากได้
อื
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
มเหงื่อออกจริง
เป็นไง
ฉันโหดไม่หยุดเลย
เอาอีกสองร้อยไหม
เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
โอ้ยเครื่องติดเครื่องติด
ไม่ไม่ก็แล้วทำอะไรต่อก็ไม่รู้ทำอะไรต่ออ่ะ
เครื่องติด
ได้อีกร้อยก็ได้
เอาอีกร้อยหนึ่งก็ได้
อ่ะ
ให้เขาอยู่เขาคุยโทรศัพท์อยู่พอดี
เออ
เมื่อกี้ใครออกไปเดี๋ยวเจ๊ออก
แยมออก
ยังออกไปสองร้อย
แยมออกไปสอง
เฮียบอกสองร้อยซื้อสองร้อยก็ได้
สองร้อยมั้ย
ซื้อสองร้อยไปแต่มิ้นซื้ออีกร้อยนึงปิดท้าย
เออ
เออ
อ๋อมิ้นจ่าย coffee
โอเคไป
ได้ได้หมดได้หมดเออสองร้อยก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกัน
สองร้อย
อ่ะฮะ ว้าว
เออนี่ดีนี่ดี
เลิศ
ได้อยู่
เลิศค่ะแม่
เป็นคนไม่ชอบสีเขียวนะคะ
เออแต่
สวย
อ่ะเจ็ดลูกสุดท้าย
อื ม โอ้ย เลิศ เป็นไงคะวันแรก วันแรกเป็นไงคะ
ดีค่ะแม่
พองไหมคะ
พองสิคะนี่
อ
ดูมือดีไหมืคะ
ม ยังว่าต้องใส่สองใส่สองไอ้นี่เนาะสองข้างเนาะ
ของ ดูมือแม่สิคะ
ดูดิห่อเลือดเลยอ่ะ
พอเลือดเลยค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงบอบบางค่ะแม่ข้างนี้ก็พองค่ะนี่
<laughs> เอ อ
ตรงนี้ก็พองค่ะแม่
พอง
โอ้ยพองเลยว่า เลือด
We had so much fun นะคะ
อุ้ยอันนี้คือเป็น bubble เลยเธอดูดิ
ให้ดูดิ
ลองจับดูดิลองจับดูดิเป็น bubble เล้ยอ่ะ
โอ น่าสงสารเพียงเพียงเพียง
สงสารเพียงเพียงค่อยๆ